ป่าฉันชอบป่า ป่า ฉันชอบป่า ป่า ฉันชอบป่า เดินอาป่า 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 ป่ามีคุณ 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 เกื้อหนุนป่า ป่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไป อยู่ในป่านี้ ป่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไป ให้ปลดปลง
ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี่คือต้นผักหวาน ต้นผักหวานเนี่ย ใบแก่มันเนี่ยเอาไปหั่น แล้วก็ตากแดดเอาไปคั่ว ให้ไหม้ๆนะครับชงเป็นน้ำชา แต่ถ้าไม่มี ก็เอาใบแก่มันเลยนะ ใบแก่เนี่ยเอาใบต้มเลย ก็มีประโยชน์อยู่แต่ผักหวานเนี่ย ใบมันเนี่ยมันจะหวาน ใบผักหวาน ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคน บอกให้รู้คนแรกว่าใบมันกินได้ แต่เคี้ยวแล้วมันจะหวานหวาน มันแก่นิดหน่อย หวานหวานมันมัน ถ้าเข้าป่าแล้วรู้จักหาของกิน ไม่ตายง่ายครับ ก็ใบกินได้อย่างอื่นก็กินได้ ยังมีอีกเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูต้น ตะแบกที่โดน สหายผู้หญิงโดนยิงแล้วก็ถอดยกทรงยัดไว้ในโคนไม้อยู่ใกล้ๆ
ป่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไป ให้ปลดปลง ให้ปลดปลง ปล่อยวาง ปลดปลงปล่อยวางปลดปลงปล่อยวางปลดปลงปล่อยวาง ทางฉันเดินทางฉันเดินทาง ฉันเดินทาง ทางของคน ชีวิตคน
ต้นตะแบกที่มันมีโพรงเนี่ย ต้นนี้แหละที่ปู่มันมาเล่าให้ผมฟัง ว่าสหายผู้หญิง โดนยิง หามกันขึ้นมา ถอดยกทรง คือโดนยกทรงมันก็รัดหายใจไม่ออก ถอด ยกทรงยัดใส่ โคนไม้เนี่ย แล้วก็ขึ้นเอาพยุงกันขึ้นไปที่ถ้ำ ถ้ำนี้อีกประมาณ50 เมตรเนี่ย แต่ว่าทางชันนะ ขึ้นไปตรงนี้ ต้องปีนขึ้น ผมมากรรมฐานกับ ทีมงานคราวนั้น ผมอยู่คนเดียวนั่งภาวนาอยู่ ดึกประมาณสัก4 ทุ่ม 3-4 ทุ่ม ในภาพนิมิตเห็นผู้หญิงยืนอยู่ แล้วเขาก็บอกว่ามันก็มีบาดมีแผลนะเนาะ บอกว่าขอบุญน้อยขอบุญหน่อย ก็ได้อุทิศบุญให้ตอนนั้นผมยังไม่รู้ประวัตินะ หลังจากนั้นแล้วผมลงมาถาม ปู่มาเลยเล่าให้ฟัง แล้วข้างบนนะขึ้นไป ก็จะเป็นหลังถ้ำมีหลุมศพ แต่ยังไม่มีใครมาพิสูจน์ไม่รู้เป็นใครหรอก เรื่องนี้ก็ไม่อยากเล่าเท่าไหร่มันเป็นบาดแผลอยู่ในใจของ สังคมไทยคนไทยฆ่ากันเอง มันไม่อยากให้เห็นเป็นแบบนั้น รักกันไว้สามัคคีกันไว้ดีกว่า อย่าให้บ้านเมืองเสียหายเพราะผลประโยชน์ แล้วก็ มีศรัทธาที่ขาดสติก็กลายเป็นความโง่ แล้วก็ลบกันเอาไว้ไปลบกันกับ ศัตรู ข้าศึก ต่างชาติดีกว่า คนไทยควรจะรักสามัคคีกันไว้ ใครไม่เคยเจอเหตุการณ์ ลบพุ่งกัน ทะเลาะกันในเขตเทือกเขาภูพานเนี่ย ก็หัวเราะได้อยู่ แต่ถ้าเจอเหตุการณ์นั้นเข้าไปเมื่อไหร่นะ อย่างผมเจอมาตั้งแต่เด็ก ผมไม่อยากให้เกิด รักกันไว้ดีกว่านะ I love you นู่น หิ่งห้อยน้อยกำลังขึ้นไปนะ เขาจะต้องดันขึ้นไปอีกนะประมาณ30 เมตรนะ นู่นขึ้นไปนู่นนั่นแหละคือถ้ำวิสุทธิมงคล มันเป็นถ้ำธรรมชาติแต่ผมเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของผู้พัฒนาชาติไทย เราเคยมา อยู่ที่นี่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอยู่ที่นี่9 วัน 9 คืน เดี๋ยวแต่ว่าขึ้นนี่ก็เหนื่อยนะนี่ เดี๋ยวจะค่อยๆเดินขึ้น
ไม่สับสน มีหนทาง มีหนทาง ไม่หลงทาง ไม่หลงทาง มีศีลธรรม สติปัญญา พาเดินทาง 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 เถื่อนถ้ำถ้ำเถื่อน
แต่ก่อนลำบากกว่านี้
ป่ามีถ้ำเดินทาง
อันนี้แสดงว่าไม่มีใครมาเลยถ้ำนี้
ป่าเดินทาง
ป่ารกมาก
ไปพักอยู่ถ้ำป่าเดินทาง ไปพักอยู่ถ้ำ ชีวิต ชีวิตอยู่ป่า เดินทางไป
ข้างบนน่ะที่มีต้นไม้
ในป่า
ต้นแดงน่ะนั่นแหละคือถ้ำเพิงถ้ำ
พักในถ้ำปฏิบัติธรรม
แต่ถ้าเห็นต้นจันผานี่ ต้นจันผานี่แสดงว่าถึ
น้อมนำธรรม
งถ้ำละ แล้วก็
รู้ธรรม
มันไม่มีทางไปแต่ก่อนขึ้นนี่ไม่ได้ละต้อง
เข้าใจธรรม
มุดลอดไปนี้
ปลดปล่อยปลง
นะครับ ต้องค่อยๆเดินนะ
ปลงปล่อยวาง
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมา
ฉันเดินทาง ฉันเดินทาง
ระวังสไลด์ไปนะครับ
ฉันเดินทาง อยู่ในป่า เข้าใจป่า เพื่อหาธรรม ในเถื่อนธรรม เพื่อหาธรรม ในเถื่อนธรรม ปลดปลงวาง ปลดปลงวาง ปลดปลงวาง
โอ้
เถื่อนทางธรรม
12 ปีมั้ง ไม่ได้มานี่เส้นทางเก่า
เถื่อนทางธรรม พบ
แต่เราจะขึ้นไปถ้ำนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามมา
ธรรม พบ ธรรม ปลดปลงวาง พ้นหนทาง สิ้นหนทาง พ้นจากป่า ทิ้งเถื่อนธรรม พบธรรม วิมุตตินำปล่อยวางวิมุตตินำพบธรรม ปล่อยวางถึงทาง ถึงธรรม สิ้นหนทาง สิ้นธรรม ว่างเปล่า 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 ว่างเปล่า